ตำรวจสภ.ปราณบุรีจังหวัดประจวบพร้อมกำลังตำรวจชุดเสื้อเกราะโล่กันกระสุนเต็มอัตราเข้าจับกุมตัวจ่าสิบตรีวีรยุทธเพชรรัตน์หรือจ่าแจ๊คตำรวจสน.พญาไทหลังสืบทราบว่าหนีคดีแก๊งอุ้มเรียกค่าไถ่นักธุรกิจชาวจีนเมื่อไปถึงพบประตูด้านในล็อกตะโกนเรียกแต่ไม่มีเสียงตอบกลับจึงล้อมบ้านไว้ก่อนให้ช่างกุญแจเข้าไปไขพบผู้ต้องหาหลบซ่อนตัวอยู่ภายในห้องโถงจึงเข้าจับกุมโดยไม่คิดต่อสู้ยอมรับว่าเป็นบุคคลตามหมายจับจริงจึงควบคุมตัวส่งสน.ดินแดงเพื่อดำเนินคดีสำหรับคดีแก๊งตำรวจอุ้มรีดทรัพย์นักธุรกิจชาวจีนเบื้องต้นจากที่ได้รับรายงานชุดสืบสวนนครบาลพบมีผู้เกี่ยวข้องทั้งสิ้นไม่น้อยกว่าสิบคนออกหมายจับไปแล้วเจ็ดคนจับกุมไปแล้วห้าคนซึ่งแก๊งนี้มีตำรวจเพียงสามคนและจ่าแจ๊คอยู่ระหว่างหลบหนีไม่มีการประสานเข้ามอบตัวจึงรีบไล่ล่าจับกุมได้ในที่สุด
เคเยาวราช Anti Bacteria Shower Gel ลดการสะสมแบคทีเรีย ปกป้องผิวให้สะอาด ผลิตภัณฑ์ดีมีคุณภาพ เคเยาวราช
คิดจะขายปิ้งทอดย่างคิดถึงน้ำจิ้มผีบอกน้ำจิ้มที่ลูกค้าติดใจ